อันนี้นะคะมะพร้าวที่พี่อ้อยคั้นแล้วเนาะพี่อ้อยคั้นแค่น้ำเดียวนะคะ เพราะว่ามัน มะพร้าวที่สวนน้องนกนะคะ จะคั้นแค่น้ำเดียว ก็จะเอาหัวแบบข้นๆนะคะ เดี๋ยวในกะทิพี่อ้อยจะใส่ เกลือลงไปนิดนึงเนาะแต่เดี๋ยวเขาเคี่ยวกะทิก่อน คั้นข้นๆเลยคั้นน้ำน้อยๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อจะให้ตัวน้ำเขาระเหยไปเนาะ อันนี้เป็นมะพร้าวบ้าน ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกพี่อ้อยกะจะเปลี่ยนใจใช้มะพร้าวกล่องละแล้วมาดูก็ข้นดี <laughs> เพราะว่ามะพร้าวก็เกือบกิโลเหมือนกัน พอเดือดแล้วลดไฟลงเรื่อยๆนะคะตอนนี้ลดไฟเหลืออยู่ที่300 300นี่ก็จะเบาสุดนะคะ กะทิสดจะหอมเนาะ จะหอมไม่เหมือนกับกะทิกล่องนะคะ เดี๋ยวใส่เกลือเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวความหวานจะได้จากทางนู้นอยู่แล้วก็เติม เกลือในกะทิไป เดี๋ยวพี่อ้อยขอชิมนิดนึง ตัวกะทิเขาจะหวานเนาะเพราะว่าเป็นกะทิสด ใส่เกลืออีกนิดนึงค่ะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะจะมีลักษณะแบบนี้เนาะ คือเวลาเขาเดือดเขาจะ ถ้าเป็นไฟอ่อนๆนะคะก็จะเดือดมากๆขึ้นมาแล้วก็จะยุบตัวลง เดี๋ยวพี่อ้อยไปตักลูกลานก่อนนะอยู่เตาข้างๆนี่แหละค่ะแต่ไม่ได้หันกล้องมาเพราะว่าขาตั้งกล้องอันนี้ไม่เหมือนอันที่เคยใช้นะคะ อันที่เคยใช้ก็จะ มั่นคงกว่าเนาะ อันนี้เขาก็จะหยอกแยกหยอกแยก <laughs> คือเขาเป็นขา วางแท็บเล็ตนะคะขาที่วางแท็บเล็ตในห้องนอนเนาะ พี่อ้อยเอาเครื่องนั้นขึ้นข้างบนก็เลยเอาอันนี้มาใช้ตรงนี้ โทษนะคะโดนกล้อง <laughs> โดนกล้องทีก็จะสั่นอันนี้นะคะพี่อ้อยตักมาแล้ว ตรงนี้ก็จะให้ จะหวานเนาะ จะหวาน ที่พี่อ้อยเชื่อมลูกลาน ตรงที่เชื่อมลูกลานไว้นะคะแล้วก็จะใส่กะทิลงไปเนาะ เขาก็จะเพิ่มความเค็มขึ้นมาถ้าสมมติว่าถ้าหลายๆคนแบบชอบออกเค็มนิดนึงหรือว่าชอบออกเค็มมากๆก็สามารถเติมกะทิได้ตามต้องการนะคะ ลูกลานพี่อ้อยสั่งซื้อ ใน Facebook นะคะน้องเขาทำแฟนเพจอยู่ในนั้นเนาะแล้วก็เอามาขายทำลูกลานขาย นะคะ ที่อื่นอาจจะหายากหน่อยเนาะเพราะว่า50ปีมีครั้งเดียวนะคะลูกลาน ก็น้องเขามีขายอยู่ตลอดเพราะว่าเขาสต็อกไว้เยอะเนาะ ก็มาทานด้วยกันค่ะลูกลานในน้ำกะทินะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ